สบายดี สบายดียามแลงพี่น้องจ๋า บรรยากาศบ้านสวน เล่นน้ำกับเด็กๆ บรรยากาศบ้านสวนยามแลงพี่น้องจ๋า อากาศร้อนๆ เล่นน้ำเย็นๆ พากันเล่นน้ำตั้งแต่ 5 โมง ยัน 6 โมงกว่า
ไอ้ซิมอน เจ้าจะโดดอยู่ โยกมันแข็ง
เสียงแม่น้องทำปั่นไอติมเนาะ ช่วงนี้ก็อากาศเริ่มร้อน เพิ่นไปขายไอติมซุมื้อ ไปขายไอติมสามมื้อแล้ว มื้อนี้ก็ไปขายเบิดพี่น้อง เพิ่นก็เลยเตรียมของไว้ขายพรุ่งนี้ ไอติม บรรยากาศเริ่มค่ำเริ่มมืดแล้ว หลังจากที่พากันเล่นน้ำก็แยกย้าย พากันไปหาอยู่หากินเนาะ อำมาลากำลังทำกับข้าว อันที่เห็นหุ่งสว่างไสวนี่บ่แม่นไฟฟ้าเด้อพี่น้อง โซลาร์เซลล์เนาะ บ่าวหมีก็ติดรอบๆๆๆๆบ้านพู้น เห็นบ่ ข้างหน้าข้างหลังบ้าน ติดเป็นเกือบ 20 ตัวนะ 10 กว่าตัว อันนี้คือโซลาร์เซลล์ ต่อให้พายุลม ไฟดับ บ้านเราก็ยังสว่าง แต่ว่าดอกหนึ่งอยู่ในนี่นี่ หน้าประตูทางเข้าบ้านยายรุ่น มันตายแล้ว มันเสีย ยังบ่ทันได้เปลี่ยน อันนี้จะเป็นเถียงยายลุน จักพากันกินข้าวกับหยังพี่น้องแต่ละเถียงเนาะ อันนั้นก็เห็นอำมาลาตำปกๆอยู่กับยายบุญ จักพากันเฮ็ดกับข้าวอีหยัง ตอนแรกว่าสิพากันไปหาส่อนกับยายลี ยายลีเพราะว่าฆ่าเป็ด เพิ่นก็เลยเปลี่ยนใจว่าบ่ไปส่อนเพิ่นว่า
ยายรุ่นก็ฆ่าเป็ดคือกันแหละ
เอาแม่นบ่
โอ้
สบายดีเด้อ
ยายรุ่นก็บ่มีลายกินเนาะก็เป็ด
ต้มเป็ดบ่เนี่ย
แม่น
อ้าว แม่นติ บ่มีแนวกินละฆ่าเป็ด บ่แม่นยายลิน ยายลีบ่เอิ้นแล้วก็เลยฆ่าเป็ดแข่งกับยายลีแม่นบ่
เครียดเลยแล้วบ่เอิ้น
เป็ดเต็มก็มีให้เนาะ แต่แค่นี้แหละ
บ่แม่นเด้อพี่น้อง เอาเวลามีแนวกินก็เอิ้นกันมากินอยู่เนาะ เวลาบ่มีแล้วก็แยกย้ายกินเถียงไผเถียงมันนะจ๊ะ ยายรุ่นเราเลี้ยงบ่ไหว เป็ดก็แตกอีสวดสวดกลางเว็น
โอ้ย หำก็บ่ฮอดอัน
โอ้ เปลืองเด้พี่น้อง คันว่าขายก็ขายถูก กิโลละ 80 บาทพะนะ
เมื่อวานก็มีคนมาซื้อ
ขายอยู่
ขายไปสองตัวบ่ สองตัว
สองตัวได้เงินจักร้อย
300
เอาคือขายถูกแท้
อ้าว
ตัวละ 100 กว่าบาท
ติดเป็นกิโล
มันบ่หนักขึ้นเนาะ
ติดเป็นกิโลมันได้
เขาขายเป็นกิโลพี่น้อง เขาบ่ได้ขายเป็นโต
ตัวแม่น่ะได้โล
กิโลละ 80 บาท
พอซื้อเนาะ
ถ้าโลกว่ากะ
1 ขีดเนาะ เออ ใช่ไม่ได้ ใช่ไม่ได้
เออ กิโลละ 80 บาท โลกว่าก็ 100 กว่าบาทหนึ่งเนาะ
โอ้ย ในเมืองลงมาซื้อให้โล 20 พัน มาซื้อไก่มันน่ะ โอ้ย
โพดโพ
โล 80 ยังว่าได้ดีกว่าอันในเมืองมาซื้ออยู่นี่
โลละ 30 บาท พิลึก นั่นแล้ว อันนี้ขนาดเขามาขาย เออ บ่แม่น ขนาดเวียดมาถามซื้อเป็ดแม่น้องเมยเนาะ เพิ่นบอกว่าโล 90 บาท บ่ซื้อ เพิ่นว่ามันแพง เพิ่นอยากได้กิโลละ 80 บาท บ่มีก็บ่ขาย เพิ่นก็เลยไปซื้อหม่องใหม่ เสียดายเป็ดพี่น้อง เอาไว้กินเองเนาะ บ่ซื้อเขามันแพงเด้
แพงไหมซื้อเขา
คันแม่นยามช่วงเขาอยากมาหาเลาะซื้อเขา หัวอยากขายโลละ 100 พุ้นเด้
แพงเป็ด มันเฮาซื้อเขา ยายลุนก็ต้มเป็ดเหมือนกันนะจ๊ะ
แข่งกับเจลี
เอาเนื่องในโอกาสหยังยายลีเพิ่นคือต้มเป็ด
โอ้ย เราก็หิวแต่ว่า
แล้วมีแขกมาบ่
เออ ลูกชายเพิ่นนัดผู้บ่าวมากินเต็มเถียง
แก๊ง
แก๊งผู้บ่าว
แก๊งผู้บ่าว มาซุมกันกินต้มเป็ด เมนูต้มเป็ดนะท่านผู้ชม หมดหรือยังต้มเป็ดเนี่ย
ยัง
เดี๋ยวไปแห้นกระดูกเป็ดก่อนท่านผู้ชม โพดโพพากันเล่นน้ำ เล่นตั้งแต่ 5 โมงยันเกือบทุ่มหนึ่งอ่ะ แต่มื้อนี้อากาศก็ร้อนนี่เนาะ ตอนนี้มิดซีรีพี่น้อง
บ่มีลมเลย
บ่ลมบ่หยัง ค่อนข้างอยากร้อนแล้ว
ไปเยี่ยมบ่เขียดเถิมเนาะ
แต่ยามมื้อเช้าผัดหมอกลงแฮงเลย อากาศหนาว
ขอบคุณค่ะ
ชิมกันเด้อ
มื้ออื่นเก็บหยังไปขายยายลุน หมากถั่ว
มะเขือเขือเราเก็บเราเต็มซ้ำเดี๋ยวนี้ปะ
เตรียมมะเขือเขือไว้
อ๋อ
สุกดิบเก็บเบิด เต็งจนใหญ่
เออ เตรียมของแล้วมาเบิ่งพญาช้าง
ฮอตบ่แบบ
ยายลุนเตรียมของไปขายแล้วเบิ่งแน่พี่น้อง
เดี๋ยวผูกก็มีบ่ได้ใส่กัน
อันนี้มะเขือเทศน้อยเด่น มะเขือหยัง มะเล่นน้อยบ้านเฮาว่าเนาะ มะเขือเทศพวงนะนี่ แล้วก็ขายถุงละ 20 บาทนี่ ทั้งหน่วยดิบหน่วยสุก อันนี้เพิ่นเตรียมไว้แล้ว มื้ออื่นเช้าเพิ่นก็เก็บหมากถั่ว เก็บเห็ดแต่เช้า ขายเนาะ บางคนเขาเจ้าว่ามักกินหมากดิบมัน อยากได้แต่หมากดิบ
แม่หมากดิบมันก็จนใหญ่บ่ทันเองแม่ เขามาซื้อแล้วก็เก็บ
อันนี้ก็เก็บขายบ่เนี่ย
จนบ่มีอันใหญ่
อันนี้หน่วยดิบ เขาเจ้ามักกินหน่วยดิบ เขาเจ้าเอาไปใส่แกงเขียดแกงกบ เขาเจ้าว่ามันแซ่บ นี่ อันนี้ก็ขายนะจ๊ะ ใหญ่นะก็บ่ทัน ยายลุนเก็บขาย เพราะลูกค้าบางคนเขาว่าเขาบ่กินหน่วยสุก เขากินหน่วยดิบ
แม่เขาอยากเอาไปตำเมี่ยงให้เด้
ไปตำเมี่ยงแล้วก็ไปแกง ถ้าหน่วยสุกนะเขาใส่ตำ
โอ้ย หลายคนก็บ่เคยกินตำ
เห็ดเจ้าออกลายบ่ยายลุน
บ่เฮ้ย เจ๊ยังคืออยากหยุดๆ คือบ่มีดอกน้อยหลาย เจ๊คิดว่าจะทงมื้ออื่นนี่
สองถุง
บ่เกินห้าดอก
เด้อไม่ติบเขา
นี่โย ต้มเป็ดมาเด้อพี่น้อง เอาแสงบ่ได้ออกมาบ่
เมื่อแล้วเมื่อเฮ็ดเค้กมาเอาแล้วกินแล้วก็เมื่อสู้ไม่เฒ่าไม่เฒ่าก็อยากเข้า
มื้อใดเพิ่นเผาเพิ่นก็ออกมาเอากับข้าวซื้อมากินอยู่บ้าน เพราะว่าเพิ่นก็มีออเดอร์เค้กซุมื้อนี่เค้กของซื้อก็ได้ขายดีแฮง เฮ็ดซุมื้อบ่เหลือจักมื้ออุ้ย เมื่อวานนี่ข้อยซื้ออันสตรอเบอรี่มาให้ลาวสามกล่อง
อยู่ไส
อยู่ในเฮือน ลืมว่าสิเอามา ลืม จังแม่นเขาลักกินแล้วบ่จัก
น่ะ
ห้องลาวบอกว่าอันนี้ก็ได้สตรอเบอรี่แล้วซื้อมาให้เฮาเนี่ยหลายๆก็ได้ สิมาเฮ็ดเค้กเพิ่นว่า เมื่อวานนี่ไปในเมืองก็เลยเห็นซื้อมาสามกล่อง มาพอลืม
เจ้าซื้อกล่องเท่าใด เฮาซื้อมื้อก่อนนะ กล่องละ 25,000 นิดๆเดียวนะ
กล่องละ 18,000 18,000
เออ พอซื้ออยู่ ส่ำนี้บ่
มันก็
ส่ำเฮาซื้อ 25,000 นั่นแหละ
นะฮะ
แพงนะ หากซื้ออยู่ในงาน
มันแพง
บ้านเฮาเอามาขายแฮงแพงเลยพี่น้อง ถ้าเฮาข้ามไปซื้ออยู่ทางไทย
สตรอเบอรี่น้อยๆ ส่ำในมือเนี่ย
เอามาแต่งหน้าเค้ก
แต่งหน้าเค้ก มื้อนี้ก็มีทั้งแจก มีทั้งสั่ง
บางครั้งมันก็ไปส่งให้เขาเจ้า
เค้ก มันบ่แม่นแต่วันเกิดเขาเจ้า บางเทื่อเขาเจ้าก็อยากกินแล้วก็สั่ง
เนาะ
ลาวเฮ็ดเค้กซุมื้อ ซุมื้อจนบ่ว่าง
มื้อละสี่ห้าก้อนผู้ใดนางเฮ็ด กลางเว็นนางว่างก็เข้าไปเฮ็ดอีก ก็เบิดซุมื้อเด้
เค้กก็ช่วงนี้ก็อากาศเริ่มร้อน น้ำนางก็ได้ขายดี แสงน่ะเรารอดแล้วเนาะ
เหลือแต่เฮาว่าติ
บ่ได้เอาบีมันออกบ่เนี่ย คือหย่ำคมปี๊ดโลด
มันแตกแค่น้อยนึง
ตับเป็ด แล้วก็พอได้อยู่พี่น้อง สาวแสงอ่ะ ลาวขายได้อยู่เนาะ เดือนหนึ่งก็เสียดหมื่นอยู่ หรือหมื่น
ฮอดเด้
ฮอด ก็ถือว่ารอดแล้ว บ้านเฮาน่ะ เฮ็ดงานกินเงินเดือนก็ยังแค่ 2-3 พันบาท ถ้าคนที่เฮ็ดงานเจ้าของได้หลัก 5,000 ขึ้นไปหรือหมื่น ถือว่าดี
อุ้ย เราหาได้
แล้วก็ขายทุกอย่าง บ่ได้ขายแต่น้ำเนาะ น้ำก็ขาย น้ำส้ม น้ำปั่น ขนม ขายเบิด น้ำปูน้ำปลา ขายหมดทุกอย่าง ส่ำกับของร้านของชำเล็กๆ อ่ะ แล้วขายสุเบิดทุกอย่างเนาะ เฮ็ดเค้กก็เฮ็ด
ได้เอาเขามาเนี่ย มีติดตัวเรื่อย
โอเค
จกมันหอยไว้ได้หมด ป้าคนบ้านมาทำงาน
มื้อใดว่างแล้วก็ออกมากินข้าวอยู่นา มื้อใดบ่ว่างก็ออกมาปิดร้านแล้วก็ออกมาเอาข้าวมากินอยู่บ้าน แล้วก็เฮ็ดเค้กต่อพุ้นละเดิก คุณยายนอนตื่นหนึ่งสองตื่น ยังเห็นลาวเฮ็ดเค้กอยู่ ฮอดตี 1 ตี 2 พุ้น
อีแม่เฒ่านะซ้ำนี่ลาวนอนแล้ว 7 โมงแลง
เพราะเรานอนแต่เว้นนะ
เพิ่นตื่นมา8 9โมงเดี๋ยวเพิ่นก็คิดว่ามันดึกมันยังบ่นอน ก็สองสามตื่นแล้ว
ปะเฮ้ยนะปะ
ให้เขาไปทำสู
เห็นแล้วไปชู้เดี๋ยวนี้
พอดี
พอดีจะไปน้ำบ่เดี๋ยวนี้
สิไปใช้ไปยังเขียด
เออ
แม่สวรรค์ไปอีกแล้วนะคะทุกคน
เจาะแล้วจะไปน้ำเจาะ
ไปห่วยบ่
บ่นะ
บ่นาสิลงเบิ่งแค่พายปลาน
แค่นี้
นะไปเยี่ยงถ้ากดน้องฮะในถานี่ข้างให้หน้าประแพงนะมันชุ่มชุ่ม มีแต่ห้อยไก่เขี่ยจะ
ไปยังเขียดกับซุเมอร์นี่ก็บ่คือเมื่อก่อนพี่น้องก็พอได้กินอยู่แต่ว่าก็บ่หลายคือแต่กี้เนาะกบเขียด สมัยแต่กี้ยอมรับว่าหลายอีหลี ซุมื้อนี้ก็ หายสาบสูญนำแน่
ชุนพันนะ
หากินหยังก็ยากอยู่ เนาะ หาพอบ่ได้ซื้อ ซื้อก็จักสิกินหยังได้ว่าเพิ่นซื้อก็มีแต่หมู ขายก็พอได้ใช้เนาะได้มื้อละ200 300คือจั่งซี้แหละ ใครอยู่ดอกมักทั่วยายรุ่นเริ่มหลายแล้ว ลุงเลินอ่ะแล้วผมแต่งหลายแล้ว หนาเฮือนแล้ว ได้มื้อละ
หา
500 500กว่า400กว่า เราได้
โคตรเลิศเลยเนาะ
เขาปลูกซ้อนๆไว้อยู่พี่แล้วก็ปลูกอยู่พุ่นก็ปลูก
บ้านเฮา500นี่หลายแฮงนะขนาดไป
หลายเด้อ
เฮ็ดงานมื้อหนึ่งนะเขาจ้าง200เนาะ
ค่าแรงบ้านบ่มีอ่ะ200ยังยาก200น่ะคือรับจ้างเกี่ยวข้าวลำนาน่ะคือดีแล้ววันละ200แต่ว่าถ้าเฮ็ดงาน พวกโรงจักรโรงงานมันก็บ่ได้ซ้ำ พวก
อืม
ได้ไหม
50,000นี่เนาะ50,000นี่บ่ฮอด100ซ้ำเด้
แบบเป็นลูกน้อง ในร้านขายของกับเดือนหนึ่งได้แค่1,000
ไปนี่
เจ้าจะทางอันนั้นจะไปใส่อันจักหลอกอันนั้น
กว่าบาท
เนาะล้านหนึ่งนะ
เงื่อน
ล้านเดียว
ล้านหนึ่งนะเดี๋ยวนี้นะพันประมาณ1,600อ่ะ
ใส่ของขวัญ
เดี๋ยวพักไป
บัดนี้ค่าน้ำมันก็เบิดแล้ว
ยายเข่งอะเด้ เราไปขายน้ำขายของน้ำ ยายแหล่ได้
อ๋อเราไปขายนำแม่เอื้อยบุ้มเหรอ
เราไปซุมื้อยามมื้อเช้า
อ๋อ
เออ
แม่สมโพ
ไปขายก๋วยเตี๋ยวไปหยังตอนเช้ามาเราไปเห็นบ่
เออ เราจ้างเป็นมื้อหรือเป็นเดือน
หลายเป็นเดือน เดือนละล้าน
อ๋อ เที่ยวผ่านนะ
ถ้าเฉลี่ยวันหนึ่งมันตกเท่าไหร่
จักเลย
เดือน1,000กว่าบาท
อืมใครก็อยู่ซื่อ
ถ้าเฮาปลูกของขายมื้อหนึ่งได้400-500ถือว่าดีเด้อ
แม่
รายได้
ได้พายมาสู่เจ้าแล้วบ่
กินข้าวแล้วยายรุ่นจะไปเยี่ยงเขียดต่อจ้า
ๆเขาจะทางอยู่
กลางเว้นต่ำ
มื้อนั้นเพิ่นไปเยี่ยงอยู่ห้วยได้อยู่ สิไปก็ไผแล้วเนี่ย
จักจะไปจินได้ไปน้ำไปบ่ไปก็ซ่องเถ่า
ไพ่ไพ่ซะ
คือบ่ส่วนเด็กน้อยสิมาบ่ใส่นะเขามักไปเนาะ
อ๋อคิดว่าไพ่ประแพงเมื่อกี้นี่
บ่มีผู้ไปเพิ่นก็สิไปซองเถาเพิ่นพี่น้องจ๋า เดี๋ยวมาวันนี้บ่มีก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกกำลังใจไปแล้วพี่น้อง สบายดี
สบายดีเด้
สวัสดีพี่
ยาม
อ
น้อง
มื้อเช้าเพิ่นก็ตื่นแต่เช้าเพิ่นเตรียมของไปขาย เก็บหมักแตงเก็บเห็ดมะเขือเทศเพิ่นก็เก็บไว้แล้ว
อ่ะแล้วเขาคมจะนะ
ได้มื้อละ200-300ก็ดีแล้ว
ทำได้ก็เอาแล้วเพิ่นเนาะ
ตื่นเช้ามาแต่ว่าเบิดซุมื้อเด้
ไม่อย่างไรไปทางพุ่น